เตียงไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับผู้สูงอายุนะครับหรือว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพวกวิธีการลุกนั่งพวกเข่าพวกข้อต่ออะไรต่างๆนะครับ สำหรับเตียงตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเตียงที่ไม่มีขาเนาะมันก็สามารถนำเตียงตัวนี้เอาไป top กับเตียงเดิมที่ที่เรามีอยู่แล้วได้ ข้อดีของการที่เราทำแบบนั้นเนี่ยก็คือว่าเบาะที่เราเราได้เนี่ยก็เป็นเบาะที่เป็นยางพาราคือเบาะที่อาจจะดีขึ้นกว่าเดิม วิธีการใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับสำหรับเตียงตัวนี้มันก็จะมีเป็นแบบสองมอเตอร์ สามารถปรับได้ทั้งส่วนหัวเตียงแล้วก็ส่วนปลายเตียงแยกกันนะครับปรับขึ้นนะครับอันนี้ กดปุ่มนี้ปุ่มขึ้นฝั่งสีชมพูเป็นฝั่งหัวเตียงปรับขึ้นนะครับกดลง ก็ปรับลงปุ่มสีฟ้าเนี่ยเป็นฝั่งปลายเตียงนะครับกดขึ้นก็คือปรับขึ้น กดลงก็คือปรับลง สำหรับวิธีการประกอบเตียงตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับแค่ยึดโครงสร้างเข้าด้วยกันประกอบที่เท้าแขนแล้วก็ประกอบระบบไฟฟ้าน่าจะแค่สักทั้งหมด ห้า จุดเท่านั้นเองนะครับก็วิธีการประกอบก็สามารถดูได้จากลิงก์ด้านล่างนะครับ เตียงตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หาซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท GETZHOP ดอท คอม นะครับหรือว่า ไลน์ แอท getshop G E T Z H O P หรือว่ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด แปด หก สอง ห้า เจ็ด แปด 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 ครับ